สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คนกัมพูชาบอกว่าประเทศไทยไม่มีรูปปั้นนางอัปสราในปราสาทหิน ซึ่งเป็นเรื่องที่คนกัมพูชานั้นเข้าใจผิด ในประเทศไทยมีการพบรูปแกะสลักนางอัปสราอยู่หลายที่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนางอัปสราที่ปราสาทศรีขรภูมิ นางอัปสราที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพิมาย ซึ่งคาดว่านำมาจากปรางพระโค อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา นางอัปสราที่มาจากปราสาทหินพิมาย นางอัปสราที่มาจากเมืองละโว ทับหลังนารายณ์ศิวนาถ ปราสาทศรีขรภูมิ เป็นรูปนางอัปสราร่ายรำเป็นต้น อัปสราหรืออัปสรในภาษาสันสกฤต ถือเป็นนางฟ้าจำพวกหนึ่งบังเกิดเกิดขึ้น เมื่อครั้งกวนเกษียณสมุทรเพื่อเอาน้ำอมฤตขึ้นมา ดังความปรากฏในมหากาพย์มหาภารตะของประเทศอินเดีย ขอบคุณที่มาของภาพ เพจปราสาทหิน ถิ่นแดนไทย แจ็คแก้วพฤกษ์ และเพจอื่นๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าสีขอนบ้านผมเองครับ แต่ข้อมูลโดนแก้ไขไปเยอะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า และยิ่งกว่านั้น นครวัดที่เขมรชอบอ้างภูมิใจนักภูมิใจหนาว่าเป็นของบรรพบุรุษเขมรนั้น แท้ที่จริงแล้วบรรพบุรุษสยามคนไทยนี่แหละ เป็นคนสร้าง ส่วนบรรพบุรุษเขมรเป็นคนป่าเป็นทาสไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เอาจริงๆนะเขมรเพิ่งมาเห็นมารู้จักนครวัดเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมคนสีขอนภูมิเห็นแต่เด็กแต่ไม่รู้รูปปั้นหน้าปราสาทคือใคร ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ต้องเห็นใจเขาหน่อย ประเทศที่อินเทอร์เน็ตเพิ่งเข้าถึง เห็นอะไรในเน็ตก็คิดว่ามาจากนครวัดที่สร้างขึ้นจากมนุษย์ยุคหิน ชาวเขมรอย่าลืมฮุนเซนเคยอยู่ร่วมเขมรแดง ก่อนแยกตัวออกมาในช่วงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าที่ปราสาทพิมาย รูปเทพธิดาฟ้อนรำน่ะพร้อมนักดนตรี รวมถึงภาพความคติพุทธมหายานที่เป็นนางโยคินีรำถวายพระโพธิสัตว์ไตรโลกวิเชียร ซึ่งเป็นภาพสลักที่เก่ากว่านางอัปสราที่นครวัด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ประเทศที่ทำอะไรอะไรก็มาจากกำแพง พอมีเน็ตก็เคลมเขาไปทั่ว ของกูทุกอย่างยกเว้นสมอง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าการศึกษาทำให้เราหูตากว้างไกล มองเห็นโลกไม่ใช่แค่กะลา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านครวัดสร้างทีหลังแต่เป็น original พวกที่สร้างก่อนน่ะเป็นพวกก๊อปปี้เขมรเอาอะไรมาคิด มีหน้าล่ะ ฉลาดทั้งสายพันธุ์ยัน ดี เอ็น เอ ฉลาดยันโคตร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประวัติศาสตร์ตัวเองยังไม่รู้เลย แถมคนในชาติล้างสมองอีกแล้ว ก็จบด้วยการก๊อปไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า วิธีเคลมง่ายๆ โง่ๆ สไตล์เขมรก็คือ ทั้งหมดเคยเป็นของเขมร ดินแดนเคยเป็นของเขมร โจรเสียมขโมยไป และศิลปะวิทยาการโจรเสียมขโมยไปจากพระโคแก้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ก็คนที่รู้เรื่องเป็นคนที่มีการศึกษา โดนกำจัดทิ้งในยุคเขมรแดงจนสิ้น ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เอาไรกับพวกไม่เรียนหนังสือกระบือนาม ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไล่ถามเขมรทุกตัวแล้วว่า อัปสราเกิดมาจากไหน แม่งตอบไม่ได้สักตัว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ รอลุ้นเทศกาลสงกรานต์ขึ้นทะเบียนยูเนสโก เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม กันดีกว่าครับ ประเทศไทยมีแต่อะไรดีๆ เดินหน้าพัฒนาต่อ ในส่วนของประวัติประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมา ตั้งแต่โบราณ และเป็นวัฒนธรรมประจำชาติ ซึ่งฝังลึกอยู่ในชีวิตของคนคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนไทยมาช้านาน การย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปจากราศีใดราศีหนึ่ง จะเป็นราศีใดก็ได้ แต่ความหมายที่คนไทยทั่วไปใช้ หมายเฉพาะวันและเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ ในเดือนเมษายนเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อสงกรานต์แปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้ายเข้าไปวันสงกรานต์จึงต้องมีอยู่ประจำทุกเดือน เพราะดวงอาทิตย์จะย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่ง ซึ่งอยู่ถัดไปเดือนละหนึ่งครั้งเสมอ แต่ในวันและเวลาที่พระอาทิตย์ยกขึ้นสู่วงเล็บตามภาษาโหรหรือเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าไปสู่ราศีเมษในเดือนเมษายน ซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า เราถือเป็นกรณีพิเศษเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ด้วยถือกันว่า วันและเวลาที่ตั้งต้นสู่ปีใหม่ เป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ ตามการคำนวณของโหรผู้รู้ทางโหราศาสตร์ เพราะในสมัยโบราณนั้น เรานับถือเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกของปี สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ในปีพ.ศ. สองสี่สามสอง ได้กำหนดให้ใช้วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งเมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ และได้ใช้มาเรื่อยๆมา สาเหตุก็เพราะสอดคล้องกับธรรมเนียมโบราณ เนื่องจากหากนับจากจันทรคติจะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าซึ่งก็คือวันสงกรานต์หรือวันที่ดวงอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษนั่นเอง ซึ่งนี่นะครับก็เป็นประวัติคร่าวๆของวันสงกรานต์ไทยหรือประเพณีสงกรานต์ไทย โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ของเพจอาเซียนมองไทยได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรก comment ต์ว่าเขมรเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า อยากรู้ว่าถ้าแปดชุดไทยพระราชนิยมจดยูเนสโกเขมรจะเป็นยังไง ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ก็ไม่ยังไงครับก๊อปชุดไทยเหมือนเดิม ใส่ชุดไทยเหมือนเดิม เหมือนกับโขนไทยที่ขึ้นทะเบียนยูเนสโกแล้ว ทุกวันนี้น่ะก็ยังก๊อปโขนไทยมารำอยู่ ตั้งแต่วิธีการแต่งหน้าโขนของสถาบันสิริกิติ์ไปจนถึงการใช้ปีกแมลงทับท่ารำวิธีทำหัวโขน ถัดมานะครับ comment ต์ว่าประเทศเพื่อนบ้าน ตัวแสบจ้องแล้วครับ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าขึ้นทะเบียนไปข้างบ้านแค่สะเทือน แต่ถามว่ายังก๊อปอยู่ไหมก๊อปคือเก่า ถัดมานะครับ comment ต์ว่าแค่นี้ก็กวยเงินต่างชาติได้เยอะแล้ว สงกรานต์หน้าน่ะทำลายสถิติแน่ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าประเทศไทยพ่อค้าแม่ค้าไกด์ธุรกิจเกี่ยวเนื่องน่ะรับเงินจากนักท่องเที่ยว เมื่อยมือจริงๆคาแมน่ะทำไมนักท่องเที่ยวหายเงียบเป็นป่าช้า ถัดมานะครับ comment ต์ว่าคือสงสัยประเทศนี้มันไม่มีอย่างอื่นให้ขึ้นทะเบียนจริงๆใช่ไหม ชักเขย่อมันก็เอา ถัดมานะครับ comment ต์ว่าประเทศกรรมกรและขอทานรอบข้างของไทยน่ะทุกที่จะขอขึ้นทะเบียนร่วมแน่นอนน่ะอารมณ์แบบโขน ถัดมานะครับ comment ต์ว่าการสร้างเทศกาลต่างๆระดับประเทศให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์นำคนต่างประเทศเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนั่นคือสุดยอดแล้วครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ